มาดูข่าวสารของเจมี่วาร์ดี้กันหน่อยครับพี่น้องในรอบดึกแบบนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ เตรียมใกล้ละที่จะอำลาเลสเตอร์ซิตี้นะครับอย่างเป็นทางการ นัดที่ห้าร้อยครับจิ้งจอก confirm แล้วนะครับว่าเจมี่วาร์ดี้สั่งลาเกมสุดท้าย week นี้นะครับสัปดาห์นี้ครับ เลสเตอร์ซิตี้ครับเปิดเผยว่าเจมี่วาร์ดี้จะลงเล่นนัดสุดท้ายนะครับใน การเป็นนักเตะของเลสเตอร์ซิตี้นะครับในเกมที่พวกเขาจะเปิดบ้านตัวเองพบกับอิปสวิชทาวน์สุดสัปดาห์นี้ครับเจอกับม้าขาวเนาะ วาร์ดี้จะลงเล่นนัดที่ห้าร้อยให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในการพบกับอิปสวิชทาวน์ซึ่งจะกลายเป็นนัดสุดท้ายที่เขา ได้เล่นให้กับทีมที่รักมากๆนะครับแล้วถึงแม้จะเหลือเกมปิดฤดูกาลกับบอร์นมัธอยู่อีกนัดก็ตาม สาเหตุที่พวกเขาตัดสินใจแบบนี้ก็เพื่อให้เจมี่วาร์ดี้ได้บอกลาแฟนบอลในบ้านตัวเอง อ่านั่นแหละครับที่เลสอ่าที่ King Power Stadium เนาะเพราะนัดสุดท้ายที่พบกับบอร์นมัธจะเป็นการไปเยือนนะครับก็เลยว่าให้สั่งลาเกมนัดที่ห้าร้อยที่เจอกับอิปสวิชในบ้านตัวเองเลยนะครับ เดือนที่แล้วครับดาวยิงวัยสามสิบแปดปีอย่างเจมี่วาร์ดี้เนี่ย confirm ว่าจะอำลาจิ้งจอกเลสเตอร์เมื่อสัญญาของเขาสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากอยู่กับสโมสรมาเป็นเวลานานกว่าสิบสามปี เลสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีแผนที่จะจัดงานฉลองสั่งลาเจมี่วาร์ดี้และขอให้แฟนบอลเดินทางมาถึงสนามล่วงหน้าและอยู่ต่อหลังจบเกมนะครับเพราะว่าวาร์ดี้ก็จะอำลาแล้วแหละ เจมี่วาร์ดี้ครับย้ายมาจากฟลูฟลิตวูดทาวน์นะครับในปี สองพันสิบสองด้วยค่าตัวหนึ่งล้านปอนด์ก่อนจะกลายเป็นนักเตะที่ทำลายสถิติยิงประตูในพรีเมียร์ลีกเยอะที่สุดให้กับเลสเตอร์ซิตี้หลังซัดไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ประตู เขาเนี่ยยิงไปแล้วยี่สิบสี่ประตูในฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก นะครับที่ช่วยให้เลสเตอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกรวมถึงพาทีมกรุยไปจนถึงรอบก่อนรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นถัดมา เจมี่วาร์ดี้นะครับยังช่วยให้เลสเตอร์เนี่ยคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้นะแล้วก็ตอนนี้เขายิงให้ทีมไปแล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าลูกในทุกรายการทำให้เกมเจอกับอิปสวิชทาวน์จะเป็นโอกาสสุดท้ายของการยิงให้ถึงสองร้อยประตูของเจมี่วาร์ดี้นะครับ โอ้โหก็ถือว่านัดที่ห้าร้อยนะครับ confirm แล้วว่าเจมี่วาร์ดี้จะเป็นเกมสั่งลา สัปดาห์สุดท้ายนะครับที่เขาจะได้บอกกล่าวแฟนบอลที่รักของเขา ที่บ้านของตัวเองนะครับที่เลสเตอร์ที่ King Power Stadium นะครับ คุณชายจิ้งจอกนะครับเตรียมอำลา สโมสรที่ร่วมทีมมาแล้วโอ้โหมันผูกพันนะครับเนาะ ความผูกพันของวาร์ดี้กับทางแฟนบอลมันโคตรจะแน่นแฟ้นกับทางสโมสรโคตรจะยิ่งใหญ่นะครับคุณชายคนนี้ ต้องให้ความเคารพอย่างสูงเลยนะครับ อย่างน้อยก็เป็นตำนานของสโมสรเลสเตอร์คนหนึ่งเลยครับหลังจากนี้ก็จะเป็นไอคอนของ เลสเตอร์นะ จริงๆครับใจจริงก็อยากจะให้มีรูปปั้นเขา อยู่หน้าสโมสรนะครับเพราะว่าเป็นคนที่รักเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยมากๆนะครับจงรักภักดีกับสโมสรนี้ คนอื่นไปไหนต่อไหนแล้วตั้งแต่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในปี สองพันสิบหก โอ้โห ริยาดมาเรสตอนนั้นโอ้โหแยกทางกันไปหมดนะครับเอ็นโกโลกองเต้ ช่วงนั้นนี่คือแบบแต่เจมี่วาร์ดี้เขาก็ยังอยู่กับเลสเตอร์จนณปัจจุบัน ในวัยสามสิบเก้าปีนะเออสามสิบแปด สามสิบเก้าปีนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารของทางด้านของการเรราสกันหน่อยครับมีรายงานบอกว่า เรอัลมาดริดครับล็อกเป้าไปที่แบ็กซ้ายอย่าง อัลวาโร การเรราสนะครับรายงานข่าวจากมาก้าครับรายงานบอกว่าทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับล็อกเป้าไปที่อัลวาโร การเรราสของเบนฟิก้าเอาไว้เป็นเป้าหมายหลักสำหรับการเติมแบ็กซ้ายเพื่อสู้ศึกในฤดูกาลหน้า เรอัลมาดริดครับกำลังจะเข้าสู่ยุคใหม่ภายใต้กุนซือคนใหม่ก็คือชาบีอลอนโซทำให้พวกเขาเนี่ยเดินหน้าเต็มศักยภาพนะครับจะเติมนักเตะสายเลือดใหม่เข้ามาสู่ทีมเรื่อยๆปรับเปลี่ยนยุค เรอัลมาดริดกำลังจะได้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วก็ดีนเฮาเซนมาเสริมแนวรับแต่อีกหนึ่งตำแหน่งที่จำเป็นต้องเสริมเหมือนกันก็คือแบ็กซ้าย แล้วรายงานก็บอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยหันมาหมายตาการเรราสแบ็กซ้ายของเบนฟิก้าเป็นเป้าหมายหลักซึ่งมีค่าฉีกสัญญาที่ห้าสิบล้านยูโรแต่พวกเขาก็หวังจะเจรจากับทางเบนฟิก้าก่อนเพื่อต่อรองราคาลงมาอีก ดาวเตะวัยยี่สิบสองปีอย่างการเรราสครับถูกมองเป็นนักเตะที่จะมาอุดแบ็กซ้ายในระยะยาวโดยจะเข้ามาแย่งตำแหน่งตัวจริงทันทีก่อนจะเติบโตกลายเป็นคนสำคัญของทีมในอนาคต แล้วรายงานก็บอกว่าราชันชุดขาวอาจจะเจอปัญหาเพราะแมนยูก็มีเงื่อนไขซื้อการเรราสกลับไปร่วมทีมได้ราคาสิบแปดล้านยูโรซึ่งเงื่อนไขนี้ยาวจะถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเลยทีเดียว แมนยูเนี่ยยังไม่แสดงท่าทีออกมาว่าจะเอาอย่างไรกับการเรราสแต่รายงานก็บอกว่าผอ.กีฬาของมาดริดเองไม่คิดจะดึงแมนยูเข้ามาเอี่ยวในการเจรจาด้วย นอกจากนี้เชื่อว่าการเรราสเนี่ยก็ไม่อยากจะย้ายกลับไปที่อังกฤษเหมือนกันนับเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับเรอัลมาดริดในการเจรจาคว้าตัว หากการเจรจาชะลอหรือร่มลงไปนะครับมาดริดยังมีทางเลือกอื่นนั่นก็คือมิลอสเกอร์เคสฟูลแบ็กของบอร์นมัธที่เข้ากับความเป็นฟูลแบ็กยุคสมัยใหม่นะครับ นักเตะอีกคนที่เป็นข่าวด้วยก็คือเตโอ เอร์นันเดสของเอซีมิลานปีศาจแดงดำ แต่เขาไม่ใช่ตัวเลือกหลักๆนะครับแม้เคยเล่นในอะคาเดมี่ของมาดริดมาก่อนเนื่องจากมีค่าตัวสูงและสไตล์การเล่นของเขาอาจจะไม่เข้ากับแนวทางที่เรอัลมาดริดวางเอาไว้ด้วยนะครับ ไปดูข่าวสารของคนนี้กันหน่อยนะครับโอ้โหก็ถือว่า มองเป็นทางเลือกนะครับบาร์ซ่า list สามมือกาวคนใหม่นะครับ หากเชสนี่เนี่ยแขวนถุงมือนะครับ บาร์เซโลนาครับ list รายชื่อสามนายทวารเป็นตัวเลือกในการเสริมทัพช่วงซัมเมอร์นี้หากวอยเซสเซสนี่ครับตัดสินใจแขวนถุงมืออีกครั้งเช่นเดียวกับปัญหาความฟิตของมาร์คแอนเดร แทร์สเตเกนที่เริ่มโรยราแก่ตัวเข้าไปทุกวัน ตำแหน่งผู้รักษาประตูถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องเร่งด่วนของบาร์ซ่าที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยอนาคตของวอยเซสเซสนี่เนี่ยยังคงอยู่ในเครื่องหมายคำถาม หากว่าเซสนี่ตัดสินใจที่จะอำลาอาชีพอีกครั้งบาร์ซ่าอาจจะต้องหาผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามาเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเพื่อทดแทนมาร์คแอนเดร แทร์สเตเกนมือหนึ่งของทีม รายงานข่าวจากอาร์สครับบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยอาจจะจับตามองผู้รักษาประตูสามคนก่อนตลาดซื้อขายนักเตะช่วงสัปดาห์นี้จะเปิดขึ้น ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าบาร์ซ่ากำลังจับตาดูผู้เล่นเยาวชนหลายคนเพื่อมาแทนที่ของเชสนี่และสโมสรก็ตัดสินใจไม่เซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามา อย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าในตอนนี้บาร์ซ่ากำลังมองหาตัวเลือกผู้รักษาประตูหลายคนเลยในตลาดซื้อขายนักเตะเนี้ยซึ่งรวมถึงเดียโก้คอสตาในพราวานทีมชาติโปรตุเกสด้วยนะครับ มือเก่าของปอร์โต้อย่างคอสตาเนี่ยทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอนะครับตลอดหลายปีที่ผ่านมาแม้ว่าค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรของเขาจะถือว่าเป็นตัวเลือกที่แพงมากสำหรับสโมสร ผู้ผู้รักษาประตูที่บาร์ซ่ากำลังจับตามองอีกคนก็คือโจนกาเซียซึ่งสร้างความประทับใจให้กับแฟนลูกหนังสเปนด้วยผลงานของเขากับเอสปันยอลในฤดูกาลนี้นะครับ ที่น่าสนใจก็คือมาดริดเองก็จับตาดูกาเซียอยู่ด้วยเหมือนกันโดยมีรายงานว่าเขามีค่าฉีกสัญญาเพียง ยี่สิบห้า ล้านยูโรเท่านั้นนะครับ คนสุดท้ายที่บาร์ซ่ามองก็คือบาร์ตแวร์แฟร์บุเคนนะครับผู้รักษาประตูของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะก้าวขึ้นมายึดมือหนึ่งของไบรตันรวมไปถึงทีมชาติเนเธอร์แลนด์เวลานี้นะครับ อ่าฉะนั้นของรามอนเองนะครับก็ฝันมาตลอดชีวิตครับเปิดใจพังประตูแรกให้กับเรอัลมาดริดแหละคนนี้แหละนะครับ ฉะนั้นของคาโกโบรามอนนะครับกองหลังดาวรุ่งของมาดริดเองยอมรับว่าดีใจสุดขีดหลังทำประตูช่วยให้ทีมพลิกชนะเรอัลมาโยกา สองหนึ่ง เมื่อคืนวัน เอ่อเมื่อไหร่นะเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วกันนะครับบอกเกมเมื่อคืนแล้วกันเนาะ นี่เป็นเกมแรกของรามอนนะครับที่ได้ออกสตาร์ทตัวจริงในทีมซานติโกเบรเบลและเขาก็ทำให้ค่ำคืนนี้กลายเป็นความฝันที่เป็นจริงด้วยการยิงประตูแรกให้กับทีมชุดใหญ่และประตูชัยอีกด้วย หลังจบเกมครับรามอนบอกว่า มันบรรยายไม่ถูกเลยผมฝันถึงวันนี้มาตลอดชีวิตการได้ยิงประตูแรกให้กับมาดริดในแมตช์แบบนี้มันไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้อีกแล้ว จังหวะประตูชัยเกิดขึ้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเมื่อฟรานกาเซียเตะสวนเข้าเขตโทษแล้วเคซุสไบเยโกมงมาเข้าทางพอดีครับเขาบอกว่า ผมเห็นว่ามีการเปิดบอลเข้ามาแล้วบอลแฉลบผมก็รีบวิ่งเข้าไปตรงนั้นแล้วไม่รู้ยังไงเหมือนกับ ผมยิงเข้าไปจนได้เลย มันสุดยอดมากๆนะผมไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นแบบนี้ ยิ่งมาเกิดในช่วงนาทีท้ายแบบนั้นอีกมันคือความภาคภูมิใจอย่างยิ่งและผมมองว่าจะมีโมเมนต์แบบนี้อีกหลายครั้งนะ ตอนแรกก็แอบตื่นเต้นแต่พอเล่นไปเรื่อยๆก็เริ่มมั่นใจขึ้น ตอนจบเกมมันอธิบายความรู้สึกไม่ถูกเลยผมมีความสุขมากจริงๆเจ้าตัวยังบอกว่าการได้รับคำยินดีจากเพื่อนร่วมทีมโดยเฉพาะซูเปอร์สตาร์ระดับโลกของสโมสรเป็นอะไรที่ประทับใจมากเขาบอกว่า พวกเขาคือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกการที่พวกเขาเดินมาผมเพื่อแสดงความยินดีมันเป็นความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกไม่ออกเลยจริงๆอ่าอันนี้ก็คือสิ่งที่ทางด้านของรามอน ได้เล่าประสบการณ์นะครับในการยิงประตูแรกกับเรอัลมาดริดเป็นค่ำคืนที่แสนวิเศษของเขามันยิ่งใหญ่สำหรับเขาครับ เนาะโอ้โหอยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่อย่างมาดริดด้วยยินดีด้วยนะครับ